สวัสดียามแลงครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดบ้านดงขวางหรือว่าตลาดแลงเมืองหนองบกแขวงคำม่วนสปป.ลาวตรงข้ามครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวพาไปรอบเบิ่งบรรยากาศอาหารป่าธรรมชาติแนวกินแลงที่ตลาดแลงที่เมืองหนองบกแขวงคำม่วนครับน้องข้างหลังผมนี่ โอ้ไก่สดครับพี่น้องแล้วก็พวกเครื่องแกงเฮ็ดครับ ไม่แข้งค้อยเนาะ
โดย โอ้ยสิได้เข้ากอง
สบายดี ขายผักเนาะไม่ใหญ่เนาะ มะเพชรมะนาวมะเขือครับ ตลาดแลงบ้านดงขวางเมืองหนองบกแขวงคำม่วนครับพี่น้องกับบรรยากาศอาหารสดอาหาร ธรรมชาติครับพี่น้องครับพืชผักครับ และขายผักสดครับพี่น้อง เดี๋ยวอย่างสดบรรยากาศหาแนวไปกินแรงครับ ส่วนลายผักสดจะหลายครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นร้านขายปลาครับ เมนูปลาปลาเก็ดแล้วก็มีปลากดครับพี่น้องร้านนี้นะ ปลากดครับ โอ้แค่บดแดงก็มีเนาะพี่น้องนี่ น้องควายเนาะน้องควายพี่น้อง แล้วก็มีไข่มดแดงกับปูนาครับร้านนี้ครับอันนี้ปลากดขายเลยก็ ขีดละสิบพันเนาะ ปลาน้ำคลองว่าปลาอย่างนี้ ปลาน้ำคลองเนาะขีดสิบพันหนึ่งโลสองร้อย ปลากดปลาโยนก็มีเนาะนี่พี่น้อง ปลาถึกมองเนาะอีเนาะ เมนูปลาน้ำคลองมีหลายเติมครับพี่น้องพวกปลานะปลากดปลาโยนแล้วก็มีพวกปลาเก็ดจะเป็นปลาปากครับพี่น้องหลายแห่งครับ ผักสะเงงแล้วก็มีพวกลูกฮวกครับพี่น้อง หน่อไม้สดครับร้านนี้ครับ คือบรรยากาศยามเย็นครับร้านนี้ครับร้าน สาวหนองบกขายอาหารครับพี่น้อง สาวหนองบกขายหน่อไม้สบายดีอันนี้ซีนอย่างซีนควายวะ ซีนควายขายโลเท่าไหร่ฮะ
แสนสาม
โลละแสนสามวะเนาะ โลแสนสามพี่น้อง
สามพัน
สองร้อยหกสิบบาทต่อกิโลหนึ่งครับเนื้อควายครับ อันนี้เป็นสมองควายเนาะไอ้เนาะ สมองควายแล้วก็มีหน่อไม้สดครับ อันนี้เป็นเนื้อเอาไปปิ้งเพื่ออันนี้ สาวน้องบกขายผักหวานป่าลูกฮวก เมนูแซ่บครับพี่น้องอาหารบ้านๆครับ ปลาซิวแก้วครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยทางเพิ่งก็มีครับ นี่เป็นบรรยากาศยามแลงครับแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวที่ เมืองหนองบกแขวงคำม่วนครับอยู่ห่างจากตัวเมืองตะแคกประมาณสามสิบกว่ากิโลเมตรครับมาทางใต้ครับทางเส้นทางเลียบริมโขงครับ ลูกฮวกได้หลายครับพี่น้อง ผักสดครับ อันนี้เห็ดขาวเนาะ เห็ดขอนขาวแล้วก็มีเห็ดเฟืองครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เขาตามหาซื้อเป็ดไปปิ้งกินครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นที่ตลาดบ้านดงขวางเมืองหนองบกแขวงคำม่วนครับซึ่งจะเป็นพวกปลามาจากแม่น้ำโขงครับปลาไหลโม่แล้วก็ไส้เบ็ดครับหลายๆพี่น้อง ปลาเก็ดปลากดแล้วก็ปลายอนครับปลากดนี่เพิ่นขายขีดละสิบพันกีบอยู่ที่ประมาณ สามบาทต่อขีดหนึ่งพี่น้อง ปลาแห้งแล้วนี่ครับพี่น้องปลาแห้ง โอ้พี่น้องครับสบายดี ผมบอกแทนน้องบกพี่น้องเอง <laughs>
ของ
ครับพี่น้องผักหวานป้า เฮ็ดเพียงครับ
เครื่องเฮ็ดข่าว ของธรรมศาสตร์
ต้นนครจะเป็นส้นคายพวกอาหารทะเลครับพี่น้องพวกปลาหมึกพวกหอยแล้วก็ กุ้งครับจะลายนะ นี่ครับ บรรยากาศก็อาหารเป็นตลาดใหญ่ครับพี่น้องแล้วก็ของขายหลายครับ
อันนั้นแหละสามสิบ สามสิบห้าเนาะ
ขายซีนหมูพี่น้องร้านนี้นะนี่
เอาสามสิบห้าเอา
แม่ค้าสบายดี เป็ดนี่ขายโลเท่าไหร่แม่ค้า
อันอันนี้ตัวละแสนห้า
ขายเป็นตัววะ
แม่นเลย
ตัวเซนห้าเนาะ
เอออันนี้เก้าสิบเก้าสิบ
เอาเอาตัวเซนห้าให้คนตัวหนึ่ง พี่น้องครับเป็ดตัวแสนห้าเงินไทยอยู่ที่สามร้อยบาทครับ ซื้อเป็ดไปปิ้งกินกับสาวลาวพี่น้อง ไปน้ำบ่ไปค้า
ฮะ
ไปกินน้ำบ่
ไป กินอยู่ใส
รอให้แม่ค้าไปปิ้งสู่กินพี่น้อง บ้านดอนครับบ้านดอนดอนทุ่งกันนะดอนใหญ่นะจะไปงานดองกันนะ
อ่า
ซื้อเป็ดไปฝากทีมงานครับพี่น้องมาเรียนจะไปงานดองกันนะ นี่เด้อครับเงินเด้อ
เอานี่คนนี้เอานี่
ผมแม่โขงออนทัวร์ครับ
เออเขามักเบิ่งไงนะ
ครับขอบคุณครับ
เอาแล้วมาอีบอ
อันนี้ก็เป็ดไว้เนาะ
โดยเป็ดคือกัน
โอ้เป็ด น้องครับคักขนาด
อันนี้ไก่
โดย
เป็ด
ไก่ตัวไรไหมคะไก่นะ
ตัวละเจ็ดสิบ
ตัวเจ็ดสิบเนาะตัวละประมาณร้อยห้าสิบบาทบางอย่างเนาะเงินไทยเนาะ นะครับอันนี้แม่นสาวนอบกขายอาหารทะเลสบายดี สบายดีไหมคะซื้ออย่างนั้นไหมคะ
แม่ค้าชื่อ นา
<laughs> แม่ค้าขายอาหารทะเลครับที่ตลาดบ้านหนองบกครับนี่ครับทั้งปลาทูทั้งตีนไก่ครับพี่น้อง โดยแม่แล้ว <laughs> แม่ค้าน่ารักครับที่ตลาดเมืองหนองบกครับพี่น้อง งามสุดในตลาดเนาะแม่ค้าเนาะแม่นบอกทีนี้ <laughs> ทะเลครับพี่น้อง ครับช่วงนี้ก็ คนก็เริ่มมาซื้อกับข้าวไปกินแล้วนะครับหลายๆครับพี่น้อง คุยหยอกคุยหัวกันครับ โอ้ยครับพี่น้องครับ มักทั่วแล้วก็หน่อไม้สดครับ ลูกหัวพี่น้อง เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อครับที่บ้านดอนเขตรอยต่อระหว่างเมืองหนองบกกับเมืองท่าแขกครับ นี่นกควายวะ
น้องควาย
นกควายพี่น้อง